สองรุ่นใหญ่ของวงการบันเทิงเปิดใจหลังเกิดกระแสข่าวหนุ่มกะลาลั่นเตือนครอบครัวต้องมาก่อน พร้อมเป็นกำลังให้ทุกคน ยังคงเป็นเรื่องราวที่หลายๆคนยังเฝ้าติดตามกระแสข่าวอย่างต่อเนื่องสำหรับกรณีของนักร้องเสียงนุ่ม หนุ่มกะลาที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมายอมรับผิดเพียงคนเดียว หลังถูกแฉมีมือที่สาม พร้อมเตรียมเซ็นใบหย่ากับภรรยาจูนเพ็ญชุลีภายในสิ้นเดือนนี้ อีกทั้งภรรยายังได้ปรึกษาทนายส่วนตัว เตรียมดำเนินการฟ้องร้องบุคคลที่3เป็นเงินจำนวน10 ล้านบาท หลังจากที่เรื่องนี้ถูกพูดมากมายในวงกว้าง ทั้งแฟนคลับและคนในวงการบันเทิงเอง ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวเรื่องนี้กันอย่างมากมายในโลกโซเชียล ป๋าเต็ดน้าเน็กเปิดใจเรื่องหนุ่มกะลา รวมไปถึงสองรุ่นใหญ่ของวงการบันเทิง อย่างป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมและพิธีกรชื่อดังน้าเน็ก เกตเสพสวัสดิ์ปาลกวงศ์ณอยุธยาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ถึงกระแสข่าวของหนุ่มกะลา โดยน้าเน็กได้เผยว่า ในมุมผมเรื่องผัวเมียมีมิติที่ซับซ้อนมากเราไม่สามารถฟังแล้วตัดสินได้ในทันที ผมไม่กล้าออกความเห็นเพราะไม่รู้ว่าตื้นลึกหนาบางคืออะไร อย่าเพิ่งเอาใจลงไปเล่น ฟังให้รอบด้านก่อนเพราะหลายครั้งแล้วที่เราติดตามข่าวแล้วเป็นหมาทั้งประเทศก็มี เขารักเขาดีกันเราไม่เคยรู้เรารู้แค่ตอนเขามีปัญหากัน ส่วนทางด้านป๋าเต็ดก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ผมพูดได้เพียงว่าขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคน โดยเฉพาะในมุมของครอบครัว ซึ่งจริงๆแล้วครอบครัวต้องมาก่อนทุกฝ่ายคงประสบเรื่องหนักหนาสาหัส ขอให้ตั้งสติค่อยๆคิดแล้วก้าวต่อไปดีๆ ขอเป็นกำลังใจให้ ตอนนี้ไม่ใช่เรื่องภายในครอบครัวเพียงอย่างเดียว เพราะคุณเป็นบุคคลสาธารณะด้วย